สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมนะคะไปย่างเลาะแถวนี้เบิ่งนะคะว่าเฮาสิไปเพาะผักป่าอีหยังแน่ค่ะนะคะบริเวณนี้ก็นะคะ จะเป็นนะคะเกี่ยวกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จะอยู่ติดนี่นะคะ คือแบบใกล้ภูเขามากค่ะ แถวนี้ก็คือแบบว่าฝนตกบ่อยนะคะ ดินมันก็จะชุ่มชื้นนะคะ กว่าแถบเราเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศทิวทัศน์แถวนี้ มีแต่โรงงาน เขาปั่นจักรยานผ่านมาพอดีนะคะ ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะผักกาดป่านะคะนี่นะคะ ดอกมันจะสีเหลืองๆนะคะนี่ แถวนี้โซนโซนทางนี้คือแบบว่าต้นผักกาดป่าเยอะมากนะคะ ก็จะเด็ดให้ดู นะคะ อ่อนๆนะ อ่อนคักค่ะนะคะเขาพากันเอิ่นผักกาดสนิมนะคะ จับนะคะลำต้นมันจะสักๆนิดหน่อยนะคะ ลวกจิ้ม สิหวานแสบอยู่ค่ะ ดูนะคะ ยอดอ่อนๆเลย นี่ค่ะดอกมันจะเป็นจังซี่ค่ะ ผักกาดป่านะคะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนี่นะคะ ที่กำลังแบบว่า ปงปงเลยนะคะ ยอดมันอ่อนๆอ่อนๆนี่ มันก็จะกลายพันธุ์นะคะเพราะว่ามันมีเมล็ดพันธุ์มันก็ เกิดไปทั่ว เห็นบ่ เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดอยากกินผักป่า อู้จะแม่นอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งนี่นะคะ งามงามคักงามแน่พี่น้อง กำลังปงนี่ โอ้โหเด็ดอ่อนๆอ่อนๆ นี่นะคะท่านผู้ชมดูลักษณะ ต้นมัน นี่แหละนะคะผักกาดป่าผักกาดสนิมมันขึ้นเองค่ะนะคะ ลำต้นนะคะก็จับไปจะมีความสากเล็กน้อยนะคะเห็นไหมนี่ ยอดเขาเนี่ยแบบน่าลวกมากนะคะนี่นะคะ เก็บให้ดูเฉยๆนะคะนี่ เพราะว่า ผักที่สวนปุ๋ยมันเยอะแยะนะคะ นี่แหละนะคะผักกาดสนิมผักกาดเมืองนอกที่เขาเจ้าพากันเก็บกินค่ะ หมู่บ้านนี่แบบ เยอะแยะค่ะ หลายอีหลีเดี๋ยวเห็นจะไทยเบิ่งอีก ต้นผักกาด ต้นผักชีลาวก็มี มันชอบขึ้นมากนะคะข้างฟุตบาทข้าง ทางคนเดินนะคะ เนี่ยค่ะผักชีลาวมันจะงามๆ แล้วก็นี่ อันนี้นะคะต้นสมุนไพรนะคะต้นหญ้าเอ็นยืดนะคะใบแบบนี้เป็นตัวเมียค่ะ โอ้ยสวยค่ะนะคะทั้งผักชีลาวนะคะทั้งหญ้าเอ็นยืด
มีทั้งแบบเป็นตัวเมียแล้วก็ตัวผู้เห็นบ่ ปื๊ดมีแต่แนวกินได้เด้อนี่เกิดตามข้างฟุตบาทเนี่ยแหละ เมื่อกี้เราเข้าไปดูนะคะ ในป่าอันนี้ถ่ายข้างทางฟุตบาทมีแต่มันทั้งนั้น ต้นผักกาด ยอดตัวกวบเลย นะจักรยานใหม่แล้วถ่ายจักรยานให้เบิ่งเอา จัก สิปันกันจับปลอบหยอกเลย เห็นไหม มีฮอดรถตำรวจรถพยาบาลนะคะ รถจักรยานซ้ำหลอก ถ่ายหลายรอบแล้วเด้อเนี่ยพี่น้องสองสามรอบแล้ว เพราะว่าพาท่านผู้ชมเดินดูผักข้างทางนะคะ นี่นะคะ มันชอบขึ้นข้างทางฟุตบาทเนี่ยข้างทางฟุตบาทจะงามงามนะคะ แถวหมู่บ้านปุ้ยบ่มีเด้อนะคะข้างทางฟุตบาท อันนี้มาอีกเมืองหนึ่งร้อยผัก นี่ยอดผักกาด งามนะคะนี่งามมากนะคะ ยอดอวบอวบ นี่นะคะผักกาดผักกาด ปลากำลังสีดอก งามก็เลยถ่ายเบิง อันนี้คือต้นหญ้าเอ็นยืดนะคะ จะเป็น ต้นหญ้าเอ็นยืด ตัวผู้ มันทำให้ให้สีเขียวนะคะสีเขียวสวย ตัวเมียมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นหญ้าหญ้าเอ็นยืดแบบว่าตัวผู้ สวยมากนะคะ
ถ่ายวิวทิวทัศน์นะคะเห็นต้นไม้ต้นนี้สวยดีนะคะปุ๋ยก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมชมดูนะคะบรรยากาศในแถบนี้ค่ะ นานๆนะคะ ได้ออกมาข้างนอกนะคะ
นี่นะคะบรรยากาศทิวทัศน์แถวนี้ มีแต่โรงงาน นี่นะคะพื้นที่พื้นที่ว่างนะคะก็จะเห็น พวกต้นผักกาด ขึ้นเยอะมากค่ะผักกาด ผักกาดป่านะคะผักกาดสนิม เบิงนะคะ ไทยเบิง
พื้นที่ว่างนะคะแถบนี้นะคะที่เขาไม่ได้สร้างอะไรนะก็พวกต้นผักกาดสนิมเยอะมาก มันก็อยู่ข้างฟุตบาทนี่แหละเป็นพื้นที่นะคะว่างเปล่า ดอกสีเหลืองๆนี้ก็ต้นฟันสิงโตนะคะ กำลังเหลืองอร่ามมีแต่งามๆค่ะ ก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะเผื่อใครไม่เคยเห็นนะคะ ต้นนี้นะคะก็ฝรั่งเขาก็กินค่ะนะคะฝรั่งเขาเอาไปกินกับสลัดนะคะปีที่แล้วอย่างที่ปุ้ยบอกดังกันเลยนะคะ ที่มาดริดแหละนะคะเขาพากินก่อนนะคะเขาเอาไปใส่สลัด
นี่นะคะ ลักษณะต้นมัน มันจะมีดอกสีเหลืองๆ ใบมันถ้าเด็ดออกมาก็จะมียางนะคะ ก็จะเปื้อนมือเหมือนกันนะ ก็ถ้าคนไทยเราก็จะเอามาแกงขี้เหล็กค่ะ คือปุ๋ยยังไม่เคยลองเก็บมาแกงนะคะท่านผู้ชม ต้องรอโอกาสหน้าตอนไหนที่ปุ๋ยนึกอยากก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะลองแกงให้ท่านผู้ชมดู เห็นสวยสวยนะคะ ก็สะออนนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะคะ โอ้กอนี้แบบดอกเยอะมาก เหลืองอร่ามกันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ เด็ดให้ดูนะคะ ใบเขาก็จะมียางนะคะ เห็นไหม ยางขาวๆนะคะ
เห็นบ่ต้นผักชีลาวเยอะแยะเลย ยอดงามๆด้วยนะคะ เต็มไปหมด กาสนิม ยอดอ่อนๆ ใบมันก็สักๆนิดหน่อยนะคะ มา ทั้งผักกาดป่านะคะ ทั้งผักชีลาว ดู มีแต่ยอดงามๆ สะออนผักชีลาวแถวนี้มาก โอ้ยสะออนคักพี่น้องเอ้ยเบิงเบิง ยอดงามๆทั้งนั้นค่ะนะคะ แถบนี้มันชุ่มชื้นเนี่ย ก็มันอยู่ติดภูเขาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นที่ดินว่างเปล่าก็จะมีผักขึ้นเยอะแยะเลย เนี่ย ผักกาดป่า แถบบ้านปุ้ยบ่ค่อยมีนะคะผักกาดป่า เคยเห็นมีอยู่นะคะต้นแต่ว่ามันต้นไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่แถบนี้คือแบบมีแต่ดงมันทั้งนั้น ทั้งผักชีลาว ดูผักชีลาวค่ะโอ้ยอ่อนซ่อนค่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่งามๆเนี่ย ถ่ายความสะออนให้ดู